พัดลมมาส่งแล้ว ไปเลยค่ะ ว้าว
สองมาสอง
เนี่ย
อืมพัดลมใหญ่เลย
โอ้วันนี้พัดลมมาส่งจาก Index Living Mall
อ่า
สั่งไว้กี่ตัวนะพี่แตน
ห้าตัว
ห้าตัว
ตัวห้าตัว
แล้วก็มีอะไรอีกนะนอกจากพัดลม
อ้าวหมอนเนี่ยพวกหมอนเหมือนไง
อืม
เขายังไม่เอามาเหรอ
น่าจะมาพร้อมกันนะคะเนี่ย
มาพร้อม
น่าจะพร้อมกัน
มาพร้อมกัน
เฮ้ยหูอื่นเช็คของเช็คของยังมี
มีหมอนด้วยใช่ไหมจ๊ะ มีหมอนด้วยนะคะ อืม
โอ้ตัวน้อยมันดีมันชอบเล่งแรงมันชอบ
ไม่ยวนลองเปิดดู เทสหน่อยดู นี่นี่ปลั๊กอยู่นี่แม่
ไปไหน
น่ะตัวตัวได้หมดเลย
ไปลงไปลงใช่ไหมนี่พัดลมอยู่ตรงนี้
หมอนมาแล้ว
มาแล้
วางตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ว
ไปสักสี่ใบเลยเนาะ
ไม่ได้สามก็คงอยู่ถึง
แล้ว โอเค ครบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่หมอนมาแล้ว
เดี๋ยวสอง
โอ
พัดล้มอันเล็กนี่เดี๋ยวเอาไว้ห้องเล็กแม่
อืมนี่เอาตัวหนึ่งตัวใหญ่ไม่ชอบ
อ้าวแม่ไม่ชอบตัวใหญ่
อะ
แรง
เออก็บอก
เปิดเบา
มันแรง
บ้านนี้แม่บ้าน
แต่ว่ามันจะไม่ถึงเตียงนะแม่
นี่
ใช่เพราะเตียง
มันไม่ถึงเตียง อันนี้เหมาะกับแม่ อันอันสูงอ่ะ
เพราะว่า
เบิร์ดเบิร์ดหนึ่งเอา
ใช
อันที่อันที่ยกไป่นะอันนั้นน่ะเหมาะ เหมาะแล้ว
มันเท่ากันนี่มันใหญ่นี่
เท่ากันแม่เท่ากัน
อันนี้
เพราะว่าถ้าอันเนี้ย
อันนี้อันนี้สำหรับห้องเล็กนี่เดี๋ยว
มันจะติดเตียง
ใช่ ห้องเล็กอ่ะมันเพราะว่าห้องแม่มันใหญ่ไง
ใช่เตียงมันสูง
อันนี้ห้องเล็ก
สูงมันห้องเล็ก
ยังไม่สูงเหมือนกันนี่
ไม่เหมือนไม่เหมือน
นี่เบิร์ด
นี่วางตรงเนี้ยค่ะ พอดี
นี่ปักอะ
นั่นน่ะอันนั้นเปิด โอ้ยนุ่มดีเจนเนาะยายเนาะ
อืมหนุ่มสีขาวโอ้
เลย
ร้อนมันเลย
อ่า
เอาหนึ่งสอง
เออ
เล่นกันเลยเนาะ
มันนุ่มไหมอ่ะ
เด่นกันเลย
นุ่มเหมือนกันเนาะ
นุ่มมากอุ้ยแกะอันนี้ออกด้วย
ก็นี่ไงใบหน่อย
แกะกลางออกด้วย
อ้าว
แกะตาด้วย
ป๊าดหมอนคือนุ่มแทะ
นุ่มนุ่ม นุ่มมากเลยน่ะโอ้ นุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็ค่อยไปซื้อเพิ่ม เดี๋ยวเกิดเพี้ยนอะไรไปไหน
นี่นี่เต็มแล้วพอแล้ว
เนี่ย
เต็มม่านแล้ว เออ
ผมยังไม่ได้ซื้อเลยยะ
แขกยายยวนเยอะไง
ว้ายเสียใจเยอะว่ะ
โอ้โห
โอ้โหเยอะแยะไปหมด
เยอะเยอะไปหมด
เอ้าจะไปวางตรงไหนหมดอย่างนู้นนี่ อันนี้ของของ
นี่มันเป็นเซตคู่
อันนี้ของมนุษย์ยาย
โอ
กัน
คนละเซ้ต
เอานมสีนู่นเองเอาไปปอกตรงนู้นเถอะ
อ๋อขาดไปใบหนึ่งเนาะ
นี่
ว่าท่อ
พอดี อันนี้ก็พอดี
เลิศคักเลิศแน่
อันนี้ก็ได้ ให้ดีก็เอาคู่กันอีกใบหนึงไปหาซื้ออีกลูกหนึ่งลูกเล็กก็หมวยลูกเล็กอ่ะ
อืม ชอบไหมจ๊ะยาย
อีกอันเดียว ตัดคู่ไงเออเพราะว่ามันสามมันพอดีไง
ชอบนุ่มมากเลย
ไม่ได้มีเยอะไป
นุ่มมากเลย
คือของตอนนี้ยังส่งมาไม่ครบนะ
เออ
เนาะแม่เนาะ
ยัง
มาเรื่อยๆทยอยทยอย
ทยอยมาเรื่อยๆ
ทยอยมาเรื่อยๆ จ้า
เดี๋ยวก็จะมีอินเทอร์เน็ตมาติดให้ยายยวนด้วย
จ้า
อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต
รอรับชมคลิปต่อไป
อินเทอร์เน็ต
ตอนนี้ยังไม่มา โอ
โอ้้
ป๊าดสวยแทะ สวยแท้แท้อื้อหือนุ่มเจน
นุ่มเจน
นุ่มเจนเด็ก
เนื้อขาดอีกอันหนึ่งเนาะ
นิ่ม
อืม
นุ่มเจนเด็ก
นุ่มเจน
นุ่มเจนดอกเด
โอเคเลยค่ะก็ตั้งหน่อยอย่างหนึ่ง
ขาย
พรม
ลายเพชรฮะพื้นละห้าร้อย
ก็มันแบบดีไงแม่
มันแบบดี
เอาไป
หน้าไปหุงนอน
อันนี้ขาดมากเลย